หนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 13 เช้าวันเข้าพรรษา ประชาชนจำนวนมากไปทำบุญที่วัดจนเต็มศาลา เพราะเป็นวันสำคัญทางศาสนา เมื่อพระฉันอาหารเช้าเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบว่าวันนี้ทางอำเภอเชิญชวนให้ประชาชนปลูกต้นไม้ จึงขอให้ชาวบ้านร่วมมือกันปลูกต้นไม้ข้างกำแพงวัด ทางอำเภอจะให้ลูกเสือนำต้นไม้มาให้ เด็กๆได้ยินก็ดีใจที่จะได้ปลูกต้นไม้ เพราะรู้ว่าต้นไม้ช่วยให้อากาศดี ถ้าอากาศเสียมากๆมนุษย์ก็ตาย สัตว์และพืชก็ตาย ต่างนึกถึงคำขวัญที่ว่า อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น ต้นไม้เท่านั้น ทั้งกันและแก้ เมื่อผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบแล้ว ประชาชนก็ช่วยกันถางหญ้า เตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ และหาไม้ไผ่มาทำรั้ว พอรถยนต์บรรทุกต้นไม้มาถึง ลูกเสือก็ช่วยกันขนลง แล้วแจกให้ประชาชนปลูก วีระ มานะ และสมคิดปลูกมะม่วง ดวงแก้วปลูกน้อยหน่า มานีและชูใจปลูกกุหลาบ เมื่อมีดอกจะได้ใช้บูชาพระ พวกผู้ใหญ่ช่วยกันปลูกต้นไม้หลายชนิด บางชนิดมีผล บางชนิดมีใบหนาให้ร่มเงาเป็นที่ อาศัยพักร้อนของคนที่มาทำบุญ หรือคนที่ผ่านไปมา ทุกคนร่วมมือกันด้วยความเต็มใจ เพราะทุกคนทราบดีว่าต้นไม้มีประโยชน์มาก ให้ทั้งดอกทั้งผล ทำให้อากาศสดชื่นและช่วยให้ฝนตกตามฤดูด้วย วันนี้ทำไมปิติไม่มา วีระถามมานะ ปิติต้องอยู่ดูเจ้าแก่ เพราะมันไม่สบาย มานะตอบ เจ้าแก่เป็นอะไร วีระถามต่อ ยังไม่รู้ ปิติบอกว่า มันไม่ยอมกินน้ำกินหญ้า มานะตอบ ถ้าเจ้าแก่สบายดี ปิติคงต้องมาปลูกต้นไม้วันนี้เป็นแน่ เพราะปิติชอบปลูกต้นไม้มาก เขาเคยบอกว่า อยากปลูกต้นมะม่วงไว้ในวัดให้มากๆ พอมะม่วงมีลูก จะได้ขอพระกินบ้าง วีระพูด ทุกคนหัวเราะชอบใจ